เอาเอาเอา หมอนี่ขายอีกแล้ววะ นี่นี่นี่ยิงหัวนี่ บัก เอ็น เค เอ็น เค ระวัง เอ็น เค อยู่ข้างซ้ายมือ เอ็น เค ข้างซ้ายมือ วิว เอ็น เค ข้างซ้ายมือวิว เอ็น เค ซ้ายมือวิว เงื้อหัวแตก หัวแตกไปหนึ่ง หัวแตกสอง เทพเจ้าเทพเจ้าต้อมเทพเจ้า หัวแตกสามหัวแตกสาม โอ้โหสิบเจ็ดโตไอ้เหี้ยเอ้ยบักฮาขวสินเอ้ย มึงเล่นดีๆมึงว่าเล่นว่าเป็นบ่อย่างนี้กูจังมาหงึดงอสุดแท้ เอาไปครับเอาไป หาขวดสิ้นขวดตำเอ้ย หัวพ่อเทพเจ้าอีกแล้วดีนะเขาตายก่อนเขาบ่ได้สังเวยชีวิตให้มัน เอาว่าแล้วว่าเสียงมันยิ่งติดๆนี่เข้าหัว นี่ตายไปทีละตีมึงไง เป็นจังไดกูว่าแล้วกันโปมันก็คุ้มครองหยังมึงบ่ได้ดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งมันแป๊บนึงเดี๋ยวขอเบิ่งแป๊บนึง วุ่นน่ะดึกระเบิดทะลุหินน่ะเบ้ยมึงจะจือบ่ล่ะอีพ่อกู พูดน่ะดึกถือพร้อมมา โอ้โอ้พูดน่ะยิง เอ็ม เจ็ด เก้าทะลุหิน คักบ่กู เอื้อวุ่นน่ะถือก้อมว่าได้เร่งครับยิงไปซื่อๆอ่ะว่นน่ะ damage พ่วนน่ะ damage เป็นร้อย บื้ยนางสูหมอกอีกโอ้น่ะวาบอีกบื้ย เอาคุณแนวเอามึงเข้าไปมึงเอาเข้าไป เอาเข้าไปอีกมึงจะวาบไปใส่อีกวาบไปกันหน่อย ตายอีกหัวแตกหัวแตก บื้ย เอามันหน่อย โอ้ยปะตังทำทาเร่งดอกยิงไปรถยิงยังไงก็ถือคือเก่าล่ะ นี่ นี่หัวแตก บาดโท นี่หัวแตก วาบได้หนิวาบได้สิวาบได้หนิ เอื้อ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 สมสมซ้ำแหม่ซ้ำแหม่ อืม เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว พ่วนน่ะยิ่ง เอ็ม เจ็ด เก่าทะลุไอ้ว่าพ่วนน่ะ พ่วนน่ะนี่เรียบร้อยครับ พ่วนน่ะ พ่วนน่ะสามหัวเรียง เฮ้ย